สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผมittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV ครับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้กำลังเผชิญกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นไมสักที่พัดถล่มบนเกาะคิวชูและพื้นที่ของเกาหลีใต้นะครับมีการประเมินว่าไต้ฝุ่นลูกนี้จะรุนแรงในรอบ สิบเจ็ด ปีครับหลังจากที่พายุไต้ฝุ่นเมมิได้พัดถล่มเกาหลีใต้เมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนครับทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนครับขณะที่สภาพอากาศในไทยยังคงต้องติดตามครับในช่วงวันที่ สาม และวันที่ สี่ กันยายน ฝนภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนจะลดลงไปนะครับแต่ฝนจะกลับมาเมื่อร่องฝนนั้นสวิงกลับไปในช่วงวันที่ ห้า กันยายนนี้ครับเริ่มต้นกันด้วยสถานการณ์ในต่างประเทศกันก่อนครับ ชาวเกาหลีใต้และชาวญี่ปุ่นกำลังเผชิญหน้ากับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นไมสักนะครับซึ่งถือว่าเป็นพายุไต้ฝุ่นที่กำลังแรงที่สุดในฤดูกาลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับหลังจากที่พายุไต้ฝุ่นไมสักทวีกำลังความรุนแรงจนแซงพายุไต้ฝุ่นบาวีที่พัดผ่านเกาะริวกิวของญี่ปุ่นและขึ้นฝั่งเกาหลีเหนือเมื่อ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งความรุนแรงของพายุไต้ฝุ่นไมสักมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแซงหน้าไต้ฝุ่นบาวีซึ่งมีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางพายุ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงและคาดว่าพายุไต้ฝุ่นไมสักมีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลาง หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงขณะพาดผ่านทางเหนือของเกาะคิวชูในวันพฤหัสบดีที่ สาม กันยายนนี้นะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิด storm surge คลื่นสูง สิบสอง เมตรอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นแจ้งเตือนนะครับให้ประชาชนระวังอันตรายจากอิทธิพลของพายุลูกนี้ซึ่งจะก่อให้เกิดพายุฝนลมกระโชกแรงและ storm surge ซัดฝั่งน้ำท่วมน้ำล้นตลิ่งและคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะทำให้ฝนตกหนักบนเกาะชิโกกุครับและอนุภาคไทโกปริมาณฝนมากกว่า สองร้อย มิลลิเมตรใน สี่สิบแปด ชั่วโมงจนถึงเช้าวันศุกร์ที่ สี่ กันยายนนี้ครับขณะที่อุตุนิยมวิทยาของเกาหลีระบุนะครับว่าพายุไต้ฝุ่นไมสักคาดว่าจะพัดผ่านทางชายฝั่งทางใต้ของเกาะเซจูและเคลื่อนตัวเข้าชายฝั่งทางใต้ของจังหวัดคยองซังใต้เช้ามืดวันที่ สาม กันยายนนะครับต่อจากนั้นจะไปยังนครอุนซานจังหวัดคยองซังเหนือครับและก็เข้าสู่ทะเลตะวันออกในช่วงเช้าคาดว่าจะมีฝนตกหนักทั่วประเทศจนถึงวันที่
전남 신 안에 있는 칠 사대교 가
สามกันยายนนะครับประชาชนที่เซจูยังช่วยกันขนกระสอบทราย
밤 아홉 시 오십 분부터 통제됐습니다. 바다 에서는 십 미터 넘는 파도가 치고 예보됐는 데요.
และเตรียมรับมือกับพายุไต้ฝุ่นที่คาดว่าจะเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดของปีนี้ทางการเกาหลีใต้ยังประกาศยกเลิกเที่ยวบินไปแล้วสามร้อย
피해가 세계 적으로 파 란 이 왼 쪽 환 경이 든 것으로 보이는 데요. 그렇 다고 안 심하기에 는 아직 이릅 니다. 수원에서 이백 밀리 미터 비가 내릴 것으 로 보입니 다.
เที่ยวบินครับ
특 히 해 안 지역에 있 는
นายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ประเมินนะครับว่าพายุลูกนี้จะทวีความรุนแรงเทียบเท่ากับพายุไต้ฝุ่นเมมิที่พัดขึ้นฝั่งเมื่อปี
주민들께서 는 피해가
สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับทำให้มีผู้เสียชีวิต หหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด
되
คน สร้างความเสียหายมูลค่าทางเศรษฐกิจ เก้าจุดสาม หมื่นล้านบาท ขณะที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลเตือนให้คนไทยในเกาหลีใต้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับพายุไต้ฝุ่นไมสักไม่ส่งผลกับประเทศไทยนะครับ เช่นเดียวกับพายุไห่เฉินที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกเวลานี้นะครับกำลังมุ่งหน้าไปทางเกาหลีและญี่ปุ่นเหมือนเดิมครับ ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งในช่วงของวันที่ ห้า และ หก กันยายนนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นพายุลูกที่สิบนะครับที่ก่อตัวในฤดูพายุปีนี้ครับกลับมาที่สภาพอากาศในประเทศไทยครับ วันที่ สาม และวันที่ สี่ กันยายนครับ ภาคเหนือตอนบนครับ ภาคอีสานตอนบนครับ ฝนลดน้อยลงครับ แต่พื้นที่บริเวณทางด้าน ภาคอีสานตอนล่าง ภาคเหนือตอนล่าง พื้นที่ภาคกลาง ภาคตะวันออกจะยังคงมีฝนนะครับ เพราะว่าเวลานี้ร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมนั้นพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคอีสานตอนล่างครับ ก็จะทำให้ฝนตกหนักในพื้นที่ที่ร่องฝนพาดผ่านครับ ในช่วงวันที่ ห้า จนถึงวันที่ แปด กันยายนครับ ร่องฝนนั้นก็จะกลับไปพาดผ่านบริเวณพื้นที่ทางด้านภาคเหนือกับภาคอีสานเหมือนเดิมครับ ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นครับ เพราะฉะนั้นฝนจะกลับมาในช่วงของวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด กันยายนนี้นะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงครับ ให้เฝ้าระวังเป็น สอง ช่วงครับ นั่นก็คือในช่วง สาม และ สี่ กันยายน และก็ช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด กันยายนครับ ต้องติดตามสถานการณ์ฝนตกสะสม และฝนที่จะตกลงมาทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลันก็ต้องเฝ้าระวังไปจนถึงช่วงของวันที่ แปด กันยายนนี้ครับ และหากดูจากแบบจำลองสภาพอากาศของสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำเพื่อการเกษตรหรือว่าวับรอมโมเดลนะครับก็จะให้ค่าการเกิดฝนเอาไว้เริ่มที่จะมีฝนตั้งแต่วันที่ สาม ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาไปจนถึงช่วงของ สี่ กันยายน สิบเก้านาฬิกานะครับก็จะเห็นฝนปกคลุมในบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคอีสานเป็นปริมาณที่มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่ที่อาจจะเกิดฝนตกหนักนั่นก็คือพื้นที่ภาคตะวันออกครับเรามาโฟกัสกันพื้นที่สีเข้มๆเหลืองๆนะครับไล่ดูในแต่ละพื้นที่ครับก็จะเห็นว่าพื้นที่ชัยภูมิคอนสารพื้นที่หนองบัวแดงชัยภูมินะครับแล้วก็พื้นที่ของวังโป่งเพชรบูรณ์ครับส่วนพื้นที่อื่นๆนะครับในภาคอีสานจะมีฝนหลายพื้นที่สุรินทร์ศรีสะเกษมหาสารคามนครราชสีมาอุบลราชธานีแต่ว่าเป็นฝนปานกลางนะครับจะเห็นว่าฝนปกคลุมภาคอีสานแต่ว่าฝนหนักๆเนี่ยจะอยู่ทางภาคตะวันออกนะครับไม่ว่าจะเป็นปราจีนตะคามปราจันตคามปราจีนบุรีนะครับรวมถึงพื้นที่วัฒนานครสระแก้วครับและโดยเฉพาะพื้นที่มะขามจันทบุรีครับพื้นที่ขลุงจันทบุรีพื้นที่บ่อไร่จังหวัดตราดครับพื้นที่เมืองตราดครับแล้วก็พื้นที่ทางด้านท่าใหม่จันทบุรีรวมถึงพื้นที่แกลงระยองครับ ฝนจะกลับมามากขึ้นนะครับในช่วงของวันที่สี่และวันที่ห้ากันยายนครับก็จะมีฝนทั้งทางภาคเหนือและภาคอีสานครับโดยเฉพาะจะมีฝนสีเข้มๆในบางจังหวัดที่เป็นสีเหลืองสีน้ำตาลหมายถึงฝนตกหนักนะครับก็จะมีพื้นที่ทางบ่อเกลือจังหวัดน่านพื้นที่ทางพานเชียงรายพื้นที่เชียงดาวเชียงใหม่พื้นที่แม่แจ่มเชียงใหม่ครับพื้นที่กิ่งอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ครับพื้นที่เมืองปานจังหวัดลำปางครับแล้วก็พื้นที่ศรีสัชนาลัยสุโขทัยครับมาดูทางภาคอีสานกันบ้างนะครับก็จะมีพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับพื้นที่น้ำหนาวเพชรบูรณ์ครับพื้นที่หนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับแล้วก็พื้นที่สมเด็จกาฬสินธุ์ครับพื้นที่ยางตลาดกาฬสินธุ์ครับพื้นที่ดงหลวงมุกดาหารแล้วก็พื้นที่นิคมคำสร้อยมุกดาหารครับพื้นที่กิ่งอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝนหนักๆจะอยู่ทางภาคตะวันออกครับนาดีปราจีนบุรีกบินบุรีปราจีนบุรีครับแล้วก็พื้นที่เมืองนครนายกเช่นเดียวกับภาคกลางก็จะมีฝนปานกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นสระบุรีลพบุรีอยุธยานครสวรรค์นะครับแต่ว่าพื้นที่ที่จะเกิดฝนหนักๆก็คือทางภาคตะวันออกท่าใหม่จันทบุรียังคงมีฝนหนักอยู่นะครับขลุงจันทบุรีแกลงระยองรวมถึงชลบุรีบ่อทองก็จะมีฝนตกหนักครับรวมถึงเมืองฉะเชิงเทราด้วยแล้วก็พื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนมากขึ้นในช่วงของวันที่สี่และวันที่ห้าครับไล่ลงไปตั้งแต่สวีชุมพรไปจนถึงพื้นที่ของสุขีรินนราธิวาสและยะลาเบตงก็จะมีฝนนะครับเช่นเดียวกับยะลังปัตตานีครับส่วนพื้นที่ฝนตกหนักๆก็จะอยู่ที่เมืองนครศรีธรรมราชและพื้นที่ลานสกานครศรีธรรมราชครับแล้วก็พื้นที่สิชนนครศรีธรรมราชเช่นเดียวกับพื้นที่กิ่งอำเภอนพิตำครับก็จะมีฝนตกหนักมากรวมถึงอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้าไปอัปเดตเพื่อตรวจสอบสภาพอากาศหรือว่าฝนที่จะตกในแต่ละพื้นที่ครับใน ไทยเวทเดอร์ ดอท เน็ต ครับและทั้งหมดคือดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ในวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ